กดเปิดตรงนี้นะครับมันมีสามระดับ อันนี้เป็นระดับที่หนึ่งนะครับ ก็ถือว่าหมุนอยู่ในใช้ได้นะตามสเปคกล่องที่มันเขียนมามันจะหมุนอยู่ที่กี่พัน อาร์ พี เอ็ม นะไม่ได้บอกนะครับว่าหมุนได้กี่พัน อาร์ พี เอ็ม น่าจะถ้าปรับสุดน่าจะได้หมื่นนิดๆตัวนี้ มันไม่ได้บอกว่าแต่มันเจียแนนได้ด้วยนี่นะครับ เจีย ic เจียแนนได้แต่ต้องเป็นเบอร์สามแต่นี่ผมเอาไว้เจีย zinc นะครับตัด zinc บางทีเราไม่อยากเป่าให้ความร้อนมันกระจายทั่วบอร์ดเยอะ เราตัดเอานะครับอันนี้เป็นเบอร์สองเบอร์สองกดอีกรอบนึงสังเกตดูเสียงมันจะเปลี่ยนอันนี้เบอร์สอง อันนี้เบอร์สาม สั่นแรงเลยนะครับ มันสั่นนะครับ สั่นขึ้นมือเลยแต่ก็ไม่ได้แรงถึงขั้นนั้นนะแต่ก็แรงอยู่ในระดับที่รับได้นะครับน่าจะหมื่นน่าจะหมื่นห้า อาร์ พี เอ็ม นะครับตัวนี้รอบที่มันหมุนนะ อันนี้เป็นเบอร์สามเสียงประมาณนี้อันนี้เบอร์หนึ่งเอาอันนี้ปิดอันนี้เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งก็จะเป็นประมาณนี้ครับเบาๆเนิบๆเบอร์สองเบอร์สามเบอร์ปิดนะชาร์จแบตตรงนี้นะครับ Type C ชาร์จ Type C เลย เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นใส่ดอกเจียกัน ใส่อย่างนี้ มันมีอะไรมาให้ด้วยนะมันมีหกเหลี่ยมสำรองมาให้ด้วย หมายความว่าอ่าไอ้ตัวนี้ครับหกเหลี่ยมไอ้ตรงดำๆตรงที่อยู่ในตรงนี้เผื่อมันหลุดหายก็ในกล่องก็มีมาให้แล้วก็มีที่ขันหกเหลี่ยมมาให้นะครับหกเหลี่ยมเบอร์เล็ก ขันล็อกแน่นๆนะเพราะว่าถ้าคุณล็อกไม่แน่นเดี๋ยวดอกเจียมันจะปลิวมา มันจะหลุดออกมาใส่มือใส่ร่างกายเราได้นะครับขันแน่นๆ โอเค อันนี้เบอร์หนึ่งผมจะลองเจียอะไรให้ดูดี